จีนทำงานหนักมาหลายชั่วรุ่น แต่สุดท้ายอ่ะต่างชาติกลับได้มาใช้ชีวิตสบายๆฟรีๆ คือมายอ่ะไปเจอโพสต์นี้นะคะกระทู้เนี้ยในเวปัวมาแล้วมายรู้สึกว่าอ่านแล้วมันตังหงิดตังหงิดใจนิดนึง ก็เลยอยากจะเอามาถามชาวเน็ตทุกคนว่า มีความคิดเห็นยังไงกับกระทู้นี้นะคะ โอเคเรามาดูเนื้อหากันดีกว่า เขาพิมพ์ว่า hashtag 老外又带更多老外来中国แล้วก็ hashtag พวกต่างชาติอ่ะก็พากันชวนเพื่อนต่างชาติด้วยกันมาอยู่จีนอีกแล้ว外国人现在来中国其实就是薅羊毛ตอนนี้คนต่างชาติที่มาอยู่จีนเนี่ยก็เหมือนมาเกาะกินผลประโยชน์安全的生活环境、便捷的交通、便宜的物价、性价比极高的医疗มีทั้งสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย การคมนาคมที่สะดวก ราคาของก็ถูก แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลที่คุ้มสุดๆ这些都是通过压低国人工资形成的隐形福利แต่ทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่ค่าแรงของคนจีนถูกกดลง จนกลายเป็นสวัสดิการแฝงของคนพวกนี้中国人可以理所当然的享受，因为这是几代人一起努力的结果。คนจีนก็สมควรได้ใช้ชีวิตดีๆแบบนี้อยู่แล้ว เพราะนี่คือผลจากความพยายามของคนจีนหลายรุ่น外国人没有给中国做出任何贡献แต่ต่างชาติเหล่านี้ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้จีนเลยสักอย่าง来了就直接享受这些福利是命好พอมาอยู่ก็ได้เสพสวัสดิการพวกนี้เลย โชคดีชะมัด โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแปลกระทู้นี้เนาะ เดี๋ยวมาสรุปใจความสำคัญให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ก็คือโพสต์นี้พูดถึงมุมมองของคนจีนบางส่วนนะที่รู้สึกว่าต่างชาติที่มาอยู่จีนตอนนี้เหมือนมาเกาะผลประโยชน์ เพราะว่าสิ่งดีๆที่จีนมีทุกวันนี้เกิดจากความพยายามของคนจีนหลายรุ่น แต่คนต่างชาติกลับได้มาใช้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่าง จากกระทู้อันนี้ใช่ปะขอแสดงความคิดเห็นในส่วนของไมค์นะ ห้ามดราม่า ก็คือตัวไมค์เองอ่ะเคยอยู่จีนใช่ปะแล้วก็เคยป่วย มายรู้สึกว่าค่ารักษาพยาบาลที่จีนอ่ะมันไม่ได้ถูกเลยเว้ย คือแค่การซักประวัติเขาก็ยังเก็บตังเราเลยเว้ย คือเก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่างจริงๆ คือสแกนตั้งแต่ตรงนั้นเลย ซักประวัติเสร็จปุ๊บสแกนจ่าย ทำไม่เสร็จปุ๊บสแกนจ่าย ซึ่งมายรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกสำหรับต่างชาติ ส่วนคนที่มาอยู่จีนมาอาศัยอ่ะ คือเขาไม่ได้ว่าไม่จ่ายตังค์เว้ย เขามาอยู่จีน เขามาเช่าบ้านซื้อบ้านเขาก็ต้องใช้เงิน ถึงแม้ว่าเงินเขาอ่ะอาจจะแพงกว่าเงินจีน แต่เขาก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีเว้ย คุณไม่มีสิทธิ์พูดว่าเขามาหาผลประโยชน์โดยที่เขาไม่เสียอะไรเลยสักอย่างมัน มันไม่ถูกปะเขาก็ต้องเสียเหมือนกัน เขาอาจจะมาอยู่จีนเพราะว่าเขาชอบ เพราะว่าอะไรอาหารหลากหลายใช่ปะวัฒนธรรมก็มีเยอะอะไรเงี้ย คือเหตุผลดีๆมันมีตั้งเยอะเว้ย แต่มึงมาบอกว่า มาเกาะกินผลประโยชน์ของจีน ขอพูดหน่อยนะ คือมันก็มีประเทศที่ดีกว่าจีนอยู่ เข้าใจปะเก็ตปะคือไม่ใช่ว่าจีนจะดีทุกอย่างบนโลกใบนี้ คือมันมีส่วนดีแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างที่แบบว่าต่างชาติต้องมาเกาะ เข้าใจปะ จบนะ